ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วันนั้นผู้แทนประเทศในกลุ่มลุ่มน้ำโขงตอนบน ซึ่งประกอบด้วย จีน ลาว พม่า และไทย ได้มีการลงนามข้อตกลงการเดินเรือเพื่อการค้าระหว่างประเทศ การลงนามครั้งนั้นส่งผลให้ทุกประเทศจะต้องร่วมกันพัฒนาปรับปรุงเส้นทางแม่น้ำโขง ตั้งแต่เมืองซือเหมาลงมาถึงเมืองหลวงพระบาง รวมระยะทาง แปดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ให้เกิดความปลอดภัยต่อเรือสินค้าที่มีระวางมากกว่า หนึ่งร้อย ตันขึ้นไป แต่อุปสรรคการเดินเรือในลำน้ำโขงก็มักเกิดขึ้นเสมอในช่วงฤดูแล้ง คือระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายน และทุกปีก็จะมีคนออกมากล่าวโทษเขื่อนจีนว่าเป็นต้นเหตุให้น้ำในแม่น้ำโขงเหือดแห้งลงอยู่เสมอ ข้อกล่าวหานี้ถูกโต้แย้งจากการศึกษาวิจัย ซึ่งเขียนไว้ในรายงานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยนักวิจัยชาวเวียดนาม ที่เดินทางมาศึกษาผลกระทบต่อระดับน้ำใต้เขื่อน ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายในเขตประเทศไทย การตรวจวัดระดับน้ำซึ่งกระทำในระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่